ค่ะ วันนี้วงดนตรีไทยจิตอาสาโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ก็ มาแสดงดนตรีไทย ให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้รับชม และท่านผู้ฟังที่อยู่ในที่นี้นะคะบริเวณโรงพยาบาลพหลได้รับชมนะคะ โดยจะนำเสนอ ในเพลง กุหลาบเวียงพิงนะคะ ขอเชิญท่านรับชมและรับฟังได้นะคะ
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของดวงใจเด็ดดวง ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจ ไปตามสายลม บ้านทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเมืองไหน ทั่วดินแดนในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งตามสาบส่งไว้ลงให้ใครหลงเชื่อ ปากก็ดีแป้งบ่ได้เจือถึงมือได้เทือดินสอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาล้มเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวเพียงเมื่อบอกจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียน้ำกลัวคำพ่อยอกลัวน้ำตาหลอดริน หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเจ้าหนอกำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายเปิ้นเมืองใต้ผู้จาหลอกลวงหากเปิ้นได้เอาเปิ้นคงถึง น้ำตาไหลร่วงหากหลงลับโดนคำหลอกลวงช้ำใจ ดังบัวบาน